สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ ชื่ออมพรค่ะค่ะ
มีอะไรจะถามอาจารย์ครับ
บ้านหันหน้ามาไปทางทิศใต้ค่ะ
บ้านหันหน้าทิศใต้
อยู่มา 6 ปีอาจารย์ทำไมมันเหมือนมันแย่ลง
บ้านทิศใต้ก็ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดแล้วไงว่าทิศดีไม่ได้การันตีว่าบ้านนี้จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ตัวบ้านดีการันตีได้ว่าบ้านหลังนี้ประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ
นะครับทิศมันแค่องค์ประกอบมันก็เหมือนกับที่ผมบอกไงว่ามีน้ำมาให้คุณอยู่หน้าบ้านแต่คุณจะเอาไม่เอาอยู่ที่คุณที่คุณบอกว่าอยู่6
ค่ะ
ปี ไม่ดีขึ้นไอสิ่งที่ไม่ดีขึ้นนี่คืออะไรเงินทองไม่มี
อ่าใช่ มันเหนื่อย
ถ้าคุณบอกว่าเหนื่อยอันนะบ้านนี้อยู่มา6 ปีนะ
ค่ะ
อันดับแรกที่ถามก่อนนะประตูหน้าบ้านเป็นยังไง
ค่ะ ประตูบ้านเปิดเข้าค่ะ
ผลักเข้า
ค่ะ
เปิดเข้าเนี่ยทำเมื่อไหร่ทำตั้งแต่มาอยู่เลยหรือว่าเพิ่งแก้
ค่ะทำตั้งแต่ มาอยู่เลยค่ะ
มีธรณีไหม
เพิ่งทำตอนติดตามอาจารย์ได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนโอเคแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีธรณีพอเข้ามาในบ้านแล้วห้องน้ำหันทางไหน
ห้องน้ำหันทางขวามือ
ระดับห้องน้ำเป็นยังไง
ค่ะ 5 เซนค่ะอาจารย์
5 เซนและจากประตูหน้าบ้านไปถึงห้องน้ำเนี่ยระดับเป็นยังไง
พื้นเรียบค่ะ
เดินเข้ามาแล้วพื้นเรียบ
มีประตูออกหลังบ้านที่ครัวต่อเติมอะค่ะ
แต่เต็ม
ต่อเติมข้างหลังค่ะ
ต่อเติมเต็มใช่ไหม
เต็มค่ะ
เต็มแล้วก็แสดงว่ามีประตูหลังแล้ว
อ๋อ
ถูกไหมก็คือพูดง่ายๆว่าโครงการมันมีประตูหลังให้อะแต่คุณทำตรงส่วนที่เขาเว้นไว้ที่ข้างหลังอะเป็นส่วนครัวถูกไหม
มีประตู ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคต่อเติมมาเมื่อไหร่ครับ
พอซื้อได้ปีหนึ่งก็ต่อเติมเลยค่ะ
โอเคจบสรุปให้ฟังเลยคือตอนเนี้ย
ค่ะ
คุณไม่ได้บอกว่าคุณเดือดร้อนหรือเหนื่อยหรือลำบากหรอกหน้าบ้านหันทิศใต้ตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ทิศใต้ตรงๆเลยค่ะอาจารย์
เป็นไปไม่ได้ต้องมีเอียงสักนิดนึงนะ
เอียงไปทางตะวันตกค่ะ
จะเอียงที่ไหนก็เหมือนกันแหละอาจารย์ถามไปงั้นแหละ
โอ้
คือจริงๆแล้วเนี่ยตลอดเวลาที่คุณอยู่มาเนี่ยคือตอนแรกๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยคุณต้องยอมรับนะว่าเข้ามาอยู่ตอนแรกดีมากเลย
อาจารย์
ดีมาก
ใช่ค่ะ
เงินทองเข้ามาไม่ขาดเลย
ค่ะ
นะแต่พอมันเข้ามาอยู่ได้สักประมาณสัก 2-3 ปีแล้วเนี่ย ถามว่าทุกวันนี้ถึงขั้นลำบากไหมไม่ได้ลำบากถามว่ามีเก็บไหมก็มีเก็บบ้างแต่กลายเป็นคุณไปชอบซื้อมากกว่าชอบใช้จ่ายโดยที่ไม่จำเป็นสินค้าบางอย่างซื้อมาแล้วเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อมาเก็บ ขอให้เขียนป้ายเซลล์ลดราคาคุณซื้อหมด
ใช่แฟนจะเป็นคนซื้อ
ถูกไหม
ใช่
เพราะว่าบ้านคุณตอนนี้มันไม่มีตัวเก็บตัวเก็บมันมีแค่5 เซนเองแล้วพอมันเข้าไปข้างหลังแล้วแทนที่มันจะมีตัวออกข้างหลัง คือบ้านที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องมีประตูหน้าแล้วมีประตูหลังคือกินแล้วต้องถ่ายแต่ตอนนี้บ้านของคุณมันตัน
ค่ะ เข้าใจ
พอมันตันเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นว่าลมที่มันจะระบายออกข้างหลังเนี่ยออกไม่ได้มันก็เลยต้องตีย้อนออกมาหน้าบ้านอย่างเดียว
อืม
และการตีออกหน้าบ้านผมพูดเสมอว่าการอ้วกออกเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถ control ว่ามันจะออกเท่าไหร่ กลายเป็นว่าบ้านของคุณเนี่ยเงินเข้ามาเก็บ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 มาได้อย่างดีเลยพอออกทีเดียวออกก้อนใหญ่เลยอยากซื้ออะไรซื้อสิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบถูกต้องไหม
ค่ะ
บ้านหลังนี้ผิดนิดเดียวเองจริงๆแล้วคุณต้องมีประตูหลังนะถ้ามีพื้นที่ทำประตูหลังให้ได้หรือข้างหลังพยายามทำหน้าต่างให้เยอะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีมันเป็นผลบวกสำหรับคุณเข้าแล้วต้องมีออก
มันติด บ้านอีกหลังหนึ่งข้างหลังอะค่ะอาจารย์
เนี่ยแหละคือปัญหาของทาวน์เฮาส์อ่ะแสดงว่าคุณไปต่อเติมของเขาเต็มอ่ะถ้าคุณไม่ต่อเติมเต็มมันก็มีทางออกแล้วเห็นไหม
ค่ะ ถ้าเกิดเราจะทุบห้องน้ำลงได้อีกใช่ไหมคะ
ได้สิ10 เซนได้เลย
เออแล้วเราจะต่อหน้าบ้านได้ไหมคะอาจารย์
ต่อเป็นอะไรอะครับ
หน้าบ้านคือจะต่อให้มันเต็มอะค่ะหน้าบ้านคือมันเหมือนเขาทำเป็นโรงรถอะค่ะ
ต่อเพื่อ
ต่อให้มันเต็มบ้าน
ฮะทุกวันนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ว่าเธอเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันวางสายเลย เห็นไหมโปรเจกต์ใหญ่มาอีกแล้ว ยังไม่ทันเก็บเงินเลยจะทำอีกแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมคะไม่เป็นไร
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำเห็นไหมมีเงินไม่ได้จะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แหละไปเดี๋ยวที่อาจารย์พูดไหม
ค่ะ อ่า
เงินมันเหลือโอเคนะครับ
จริงอาจารย์ค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์
มีอะไรสงสัยไหม อาจารย์บอกว่าจะเอาศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยของอาจารย์ไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับหวังว่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ